ลักกี้ สวัสดีครับ สวัสดียามดึกครับ 3 ทุ่มแล้วครับ ไหนไปดูพี่ทองสิ อ๋อ นั่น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  หวัดดีนะคะ หวัดดียามดึกนะคะ ว่าจะไม่ทำคลิป เพราะว่าเหนื่อยมากเลยวันนี้ แต่ว่าว่าจะเล่าเรื่องน้องแมวตัวที่ว่าจะไปรับน้องวันนี้อะค่ะ เขาวันนี้ไม่เห็นเขานะคะ วันนี้ไม่เห็นเขา แม่ครูบอกว่าเดี๋ยวรอคืนนี้อีกก่อนนะคะ แต่ว่ากระเป๋าก็เดี๋ยวเอาไปอีกนะคะพรุ่งนี้ เอาไว้ใส่เขามา ถ้าบุญสัมพันธ์กันก็คงจะได้มาอยู่ด้วยกันนะคะ แม่ครูบอกว่าน้องจะเป็นแมวสีแบบ เขาเรียกสีเปอะเหรอ สีเปอะ สีเปอะเปอะ ที่มีดำๆลายๆ ไม่ใช่ดำขาวนะ ไม่มีขาว มีแต่ออกดำดำน้ำตาลแดงๆอะไรอะ เป็นแมวสีเปอะ แต่ไม่ได้ดำดำล้วนนะคะ โอ้ย แม่ก็ถ่ายคลิป เพราะว่าอยากจะพูดเรื่องนี้ เพราะว่าทำอะไรเพิ่งเสร็จ ตอนนี้ 3 ทุ่ม 10 นาทียังไม่กินข้าวนะคะ ก็กะว่าจะลงคลิปก่อนนะคะ ถึงจะกินข้าว ดูพี่ทองเขาไปกินอาหารนะคะ พี่ถุงทองกินอาหารเหรอ พี่ถุงทองกินอาหารเหรอครับ คือแมวที่ว่าเราจะไปรับน้องมาน่ะ คือถ้าเราไม่เอามาน่ะ น้องก็เป็นจรนะคะ น้องก็เป็นจร จะเป็นจรเรื่อยไปอะค่ะ เราไม่รู้ว่าน้องเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะคะ ก็สงสารนะคะ สงสาร บ้านแม่ครูก็มีหมา หมาตัวใหญ่มากด้วย ก็ถ้ามีบุญสัมพันธ์กันก็คงจะได้เจอกันนะคะ จะได้อยู่ด้วยกัน พูดถึงว่า มันก็ไม่ใช่ว่าเราสบายนะคะ ไม่ใช่ว่าเราสบาย ทุกวันนี้เราก็เหนื่อยมากพออยู่แล้ว แต่ว่า ตาดำๆเนาะ ตาดำๆไม่รู้จะเหเร่ละเหเร่ร่อนไปกินที่ไหนเนาะ ก็เลย โอ้ย มันจะนอนไม่หลับเนาะ มันจะนอนไม่หลับ ถ้ารู้ว่าเขาก็ยังมาอยู่ แต่เราก็ปล่อยเขาไปอะไรเงี้ย เดี๋ยวต้องรอฟังพรุ่งนี้นะคะ รอฟังพรุ่งนี้ จะได้แจ้งข่าวอีกทีนึง ดูพี่ทองนะ ดูพี่ทองค่ะ วันนี้ก็พี่ทองเป็นพระเอกนะคะ แม่ไฝไม่ยอมออกจากกรงนะคะ วันนี้เอาอาหารให้กินอยู่เดี๋ยวจะมี คลิปของแม่ไฝอยู่ ช่วงท้ายๆนะคะ เพราะว่า <coughs> ได้ถ่ายเขาในกรงแค่นั้นค่ะ ตอนนี้เขากินอาหาร เพราะว่าเขาไม่ออกมา เอาอาหารวางไว้ตรงข้างนอกกรงแล้วก็เรียกเขาออกมา เขาก็ไม่ออกมา พอนุกจะยื่นมือไปจับตัวเขาเอาเขาออกมาเขาก็ถอย เขาถอยออกไป ไม่ยอมออกจากกรงนะคะ ไม่ยอมออกจากกรง ก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรเหมือนกัน แต่ เขาไม่มีไข้แล้ว แล้วก็เขาก็กินได้เยอะมากค่ะ กินได้เยอะมากๆ โอ๊ย ทำไมถ่ายแต่พี่ทอง โอ๊ย ตาเนี่ยเช็ดไม่ออกนะคะ ตาพี่ทองเช็ดไม่ออก เช็ดมากก็เจ็บค่ะ เขาก็เจ็บ เขาก็จะหวงมาก หวงตาเขามาก อายุก็เยอะหรือเปล่าพี่ทอง จนอ้วนเป็นถังแก๊ส แต่ก่อนก็ หุ่นเพียวลมนะคะ หุ่นเพียวลมเหมือนกับลักกี้นี่แหละค่ะ พอทำหมัน โอ้โห <laughs> ทั้งเขาพิการด้วยแหละค่ะ เขาก็เคลื่อนไหวไม่ได้อะไรเยอะ นั่นแหละค่ะแม่ไฝไม่ยอมออกจากกรงไม่ยอมออกจากกรงเลยว่าจะเอาออกมาก็ถอยหนี แต่กินอาหารนี่ หลังจากกินอาหารเปียกหมดไปซองหนึ่งใช่ไหมคะ พอเอาอาหารเม็ดให้กินอีกก็กินได้หมดเลยค่ะ ก็น่าจะดีอยู่นะคะ เพราะว่าน้องกินอาหารได้ แสดงว่าภายในร่างกายเขาต้องดีใช่ไหมคะ เพราะว่าเขากินเก่งอะ กินเก่งน้ำหนักเขาขึ้นนะคะ น้ำหนักเขาขึ้นดูรู้เลย ดูมองดูรู้เลย แล้วก็ หน้าตาก็ไม่ได้ซูบซีดอะไร หน้าตาก็ ดูดีขึ้นนะคะ กระฉับกระเฉงขึ้น ถ้าเราไม่รักษาเขาป่านนี้เขาคงไปหลบ เขาเรียกว่า เขารู้ตัวว่าเขาแย่แล้ว เขาจะไม่ออกมาให้ใครเห็น เขาจะไปหลบนะคะไปหลบไป คือไปตายอยู่คนเดียวอะ่ะ เป็นประมาณนี้นะคะ เป็นประมาณนี้เลย แมวหรือหมาก็ตามนะคะ แต่ว่ายังดีที่เขาออกมาหาเรานะคะ แม่ไฝ ได้ให้อ้าวใครครับลักกี้ ลักกี้เหรอลักกี้ขี้อ้อน ได้ให้อาหารได้อะไรเขา ก็มีจนมีท่านผู้ใหญ่ใจดี FC ท่านเมตตาให้ได้ไปพบหมอก็ดีขึ้นนะคะ ดีขึ้นต้องถ้าท่านได้ดูอยู่ก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านอีกครั้งนะคะ ที่เมตตาแม่ไฝนะคะ แม่ไฝเขาก็เดี๋ยวนี้กินอาหารเปียกนะคะ กินอาหารเปียก เมตตาอาหารเปียกแม่ไฝได้นะคะ เพราะว่า เขาก็กินเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นแล้วก็พวกในกรงก็ต้องกินด้วยอะค่ะ พวก ที่อยู่ในกรงหน้าบ้านข้างบ้านก็ต้องกินด้วย เด็กในบ้านไม่ค่อยได้กินเลยค่ะไม่ค่อยได้กินเลย ไม่กินเลยอะ เด็กในบ้านไม่กินเลยนุกก็ให้กินแต่อาหารเม็ดไปเลย แต่ว่าเด็กข้างนอกอะ เขาเห็นแม่ไฝกินเนาะเขาก็ร้องอยากกิน ข้างบ้านเขาก็ชอบอะค่ะอาหารเปียก ไม่มีก็ต้องกินอาหารเม็ดละลูก แต่ว่ากินอาหารเม็ดดีนะคะดี ก็ดีเหมือนกันไม่ใช่ไม่ดี <laughs> กี้ดูอะไรอ่ะกี้ ไหน โอ๊ย เห็นแมงตัวเล็กๆเหรอหรืออะไรไหนดูหน้าสิ แม่ยังไม่กินข้าวเลยแม่จะรอดไหมเนี่ยวันนี้ ประมาณ สามทุ่มสิบห้า ยังไม่กินข้าวเย็นเดี๋ยวกระเพาะก็พังอีกลำไส้ก็อักเสบอีก เคลียร์อะไร เลิกงานมา 3:30เข้าไปหมู่บ้านเก่าเข้าไปเคลียร์เข้าไปให้อาหารเด็กๆทุ่งนาข้างถนนแล้วก็ ข้างถนนไม่ได้ให้แต่ทุ่งนาวันนี้เขาเข้าไปหา300,000เหมือนกัน ถึงบ้านก็ 5 โมงเย็นน่ะ 5:30แล้วก็มาเคลียร์เด็กๆอยู่บ้านอีก เหนื่อยก็ยังกินไม่ได้อะต้องพักก่อน พักให้ร่างกายมันเป็นปกติก่อน ถึงจะกินได้ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวดูแม่ไฝเขากินอาหารกัน แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ ดูแม่ไฝกินอาหารค่ะ